วันที่ 1 เมษายนนี้ ขอให้พี่น้องมีเงินเที่ยว ในวันสงกรานต์นะครับและมีปู่ฤาษี ก็ขอให้ 28 ออกเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ไทย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ปู่เทพปล่อยเลขต่องวดเลยนะครับ ต้นเดือนเมษายนนี้นะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดทางเพจเด้อพี่น้อง ทางเพจทางเพจ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมปู่เทพนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปู่เทพค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพี่ใหญ่คนสุรินทร์ทีวีบ่าวศักดิ์คักอโรดเพชรพารวยหลักกิโลให้โชคครับ
ครับ ครับ
กราบขออภัยพี่น้อง ที่ดูบ่าวศักดิ์ที่ดู Khon Surin TV เพชรพารวย
ค่ะ
ครับ
นะครับ หวยไม่เข้าครับ
อืม
ฉะนั้น อย่าโกรธแค้นปู่เทพก็แล้วกัน ปู่เทพให้เพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
สำหรับงวดนี้ ประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ ยังไงยังไงก็ ติดตามเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
พี่น้องที่รอเหรียญหลวงปู่สวงอยู่ เดี๋ยวปู่เทพจะติดต่อไปนะครับน่าจะไม่เกินวันที่
ครับ
อืม
3 นะครับ
ค่ะ
วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 หลวงปู่สวงคงถึงมือท่านนะครับ
ครับ
ครับผม
ถ้าไม่ถึงยังไงก็ปู่เทพก็กราบขออภัยด้วย ปู่เทพจะโทรหาทุกสาย ทุกรายชื่อที่สั่งจองนะครับ
ครับผม
สำหรับหลวงปู่สวง สำหรับตะกรุดก่อนหน้านั้นกับหลวงปู่สวงหลายล็อตนะครับ FC ที่ปู่เทพส่งให้กรุณาโอนเงินให้ปู่เทพด้วยนะครับ
ครับ
ถือว่าสงสารปู่เทพก็แล้วกัน
ครับผม
นะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งต้นทุนก็ระดับล็อกเก็ตนะครับ เอามาจากกัมพูชาเหรียญหนึ่งก็ตก300กว่าบาทเกือบ
อืม ครับผม
400 ในค่าส่งให้บางคนเอาคนละ3 4 5 เหรียญมิดครับโทรปิดเครื่องนี้ก็มี นะครับ
<chuckles>
ได้ 20% นะครับส่ง 100% นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับถือว่าท่านอยากได้อยากจะบูชา
อืม ครับผม
ปู่เทพ ก็ยินดีที่ให้ท่าน เงินที่ปู่เทพไปเอาเหรียญหลวงปู่สวงมาก็คือเงินบริจาค ที่จะได้สร้างท้าววิรูปักษ์นะครับ
ครับ
ประมาณก็หลายหมื่นอยู่
ครับผม
สุดท้ายไม่ได้ทำเพราะว่าเหรียญหลวงปู่สวงโดนเชือด ใครเชือด
อืม
FC นะครับ
อือฮึ
FC เชื่อไม่เป็นไรปู่เทพไม่ได้ว่านะครับ พี่น้อง FC ปู่เทพอย่าคอมเมนต์ว่าเขาอนุโมทนาสาธุให้โบสถ์ให้วัดให้ศาลาเรายังให้ได้
ครับ
นะครับให้ของเล็กๆน้อยๆขนาดนี้ปู่เทพไม่ถือโทษโกรธท่านนะครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับรายชื่อพี่น้องที่สั่งจองตะกรุดและหลวงปู่สวง ปู่เทพเอาเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อเป็นฐานพระพุทธรูปเสร็จแล้ววันนี้
อืม
แล้วก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอหลังจากเมษา
ครับผม
เราจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็จะพุทธาภิเษก เดี๋ยวพี่น้องก็ดูตามช่องเพชร
ครับ
พารวยหลักกิโลเฮียน
ครับ
ครับ
พี่ใหญ่ Khon Surin TV และบ่าวศักดิ์
ค่ะ
ครับ
และหลายๆสื่อที่ถ่ายทำปู่เทพ
ค่ะ
สำหรับแนวทางที่ปู่เทพให้ไป ไม่ว่าจะเป็นเลขหางมังกร เลขอ่างน้ำมนต์
ครับ
ครับ
ทั้งเลขตาจัน ปรากฏว่าเป็นเลขดังมากๆนะพี่เนาะ
อืมครับ
อืม
เลขดังมากๆมันไม่ออกครับ
ค่ะ
บาท10บาท20บาทพี่น้องก็ยังซื้อนะครับ จริงๆแล้วเราอยากให้ทุกท่านได้มีโชคได้มีทรัพย์ทุกท่าน
ครับ
ถามว่าปู่เทพเจ็บใจไหมเจ็บพาพี่น้องล้ม2งวดซ้อนเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
2งวดซ้อนเลยยอมซาลีล่านะครับยอมแพ้แต่คราวนี้ปู่เทพให้ พิจารณาเอา
ครับ
ไม่ให้เยอะแล้วครับ
ครับผม
ให้28เม็ดเดียว
28เม็ดเดียว
28
ครับให้28เม็ดเดียว
28 ค่ะ
ครับ
ถ้าจะเป็น3ตัวก็น่าจะเป็น028เม็ดเดียว
0 2 8
028
ครับ02 08แล้วก็28เม็ดเดียว
ครับ
ค่ะ
ยังไงพี่น้องจำได้ไหมเนาะ28เม็ดเดียว
อืม
แล้วพี่ๆ YouTube คงจะขึ้นหน้าจอ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ขึ้นหน้าจอให้
ครับ
FC ได้ดูกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับคือเลข028แล้วก็28เนาะ
28
ครับเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
028 แล้วก็28นะครับช่วยกันพิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลืม
คราวต่อไปก็จะไม่ให้อีกแล้วให้แค่28นี้เลย
ครับ
อืม
ครับ28เลยเพราะมันต่องวดบอกสักมันมีที่มาที่ไปมันพูดไม่ได้
ครับผม
ครับ
เดี๋ยว FC จะฆ่าปู่เทพซะ
ค่ะ
เพราะความเจ็บใช่ไหมล่ะ
<chuckles>
ครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวปู่เทพก็ดูไปเรื่อยๆว่าเลข28นี้มันมาจากไหนนะครับ
อืม
ครับ
น่าจะ ตัวนี้น่าจะพอแก้มือได้
อืม
ในความคิดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
น่าจะพอแก้มือได้28 ครับ 28
สองแปด 028แล้วก็28 เม็ดเดียว
28
เม็ดเดียวเลย
รวยรวยรวย
ไม่ให้อีกแล้ว ดูคลิปบ่าวศักดิ์
ครับ
คนทีวีและเพชรพารวยไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ว่าเวลาพี่ๆเขามาย้ำปู่เทพจะให้ตัวใหม่ไหมถ้าให้ตัวใหม่
อืม
ลงโทษปู่เทพเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับให้เม็ดเดียว
ครับ
ครับ
28พี่น้องไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย
28
อืม
นะครับสนับสนุนรัฐบาลเป็นแนวทางของปู่เทพเด้
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่า ศิษยานุศิษย์บางท่านก็บอกว่าปู่เอ้ย พอได้แล้วไหม นะพอได้แล้วมั้งปู่
อืม
อืม
แต่ว่าคนชอบยังมี
ครับผมใช่ครับ
ครับ
คนชอบยังมีปู่ ไม่ยอม
ครับ
อืม
ครับ เพราะ ว่าก่อนหน้านั้นปีนั้นมันเคยเข้าปีนี้มันพลาดมา2แล้วเนี่ย
ครับ
ครับผม
มีแต่เลขดังปู่เทพด้วยนะเดี๋ยวเลขก็ตรงกันทุกสำนักด้วย
ค่ะ
เจ้ามือเฮ รัฐบาลเฮ นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วงวดนี้ในความรู้สึกต่องวด
ครับ
น่าจะ มีเฮอยู่28เม็ดเดียว
อืม
อืม28เม็ดเดียว
น่าจะมีเฮ
ครับจริงๆแล้วทาง
ออกแล้วใช่
ครับจริงๆแล้วทาง ทิพสถานปู่เทพครูบาอาจารย์บอกว่าลองให้ปู่เทพซื้อคนเดียวดูนะ28
อืม
อืม
ให้ลองซื้อเลย ไม่ต้องบอก FC ดูซิลองซื้อคนเดียวซิ28 แต่ละเมื่อเรารักลูกศิษย์เราเสียเยอะ
ครับผม
ใช่ไหมล่ะเราจะซื้อเองซื้อได้ไหมเนื่องเมื่อครูบาอาจารย์บอกว่าซื้อเลย ลองดู ถ้าอาจารย์ไม่ถูกหวยแล้วลูกศิษย์จะถูกได้ยังไง
อืม
นะครับ
ครับผม
ถ้าอาจารย์ไม่รวยแล้วลูกศิษย์จะรวยได้ยังไง
ครับ
ครับ
ครับ ก็เลยว่า จะลองไปหยิบลอตเตอรี่ดู
โอ้ครับ
เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าปู่เทพจะได้กี่ใบ
ค่ะ
ครับผม
ครับ28นะครับ
อืม
28
ใช่นี่เป็นเรื่องจริง
28 เด้อ
ถ้าอาจารย์ ไม่มีเงิน
อืม
ไม่มีทรัพย์ไม่มีรถไม่มีบ้านแล้วลูกศิษย์จะเชื่ออาจารย์ได้อย่างไงแล้วว่า
ครับผม
มันจะออกตัวนี้
ครับ
อืม
ผลการสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 มันจะออก28ถ้า3ตัวก็028หรือ208
ครับ
6ประตูเลยพี่น้อง มันจะมีอยู่6ประตูเนาะ
ครับ
028นี่
028แล้วก็28
แมนเม็ดเดียว
ค่ะ
อืม
ครับ
ครับผม
028บางครั้งอาจจะไปเตะใจสำหรับ FC ที่ เสียใจมาก
ครับ
ครับเชื่อปู่เทพบางคนไม่มีเงินกินข้าวเด้
อืม
โอ้แย่แล้วหมดแล้ว ไอ้เราก็ดูคอมเมนต์โอ้ยตายแล้วเรา ใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ครับ
บางคนเชื่อเราเชื่อ จนไม่มีอะไรที่จะเชื่อแล้วบางคนก็อยากหลุดหนี้หลุดสิน
ครับผม
นะครับเอาปู่เทพให้ก็ให้เยอะเกินนะวันนั้นให้6ประตู
ครับ
ครับแต่วันนี้เอาไป28เม็ดเดียวเลย ไปหยิบไว้ก่อนเลย
อืม
ดูว่าปู่เทพจะได้กี่ใบ และเรามาดูกัน จริงๆครูบาอาจารย์ว่าในเมื่อเราบอกเขาแล้วมันไม่ออก
อืม
28ลองซื้อเองปะไรหนู เนี่ยอยากซื้อเองอยู่พี่น้อง
ครับ
ครับ พี่น้องดูปู่เทพนะครับ กราบขออภัยทุกท่านด้วย2งวดติด
ครับ
ครับ
ไม่เข้า
ค่ะ
ใครก็ไม่เข้า
ค่ะ
อืม
ครับ สุดท้ายก็เกม
ครับผม
สุดท้ายก็หมดตัว
ค่ะ
อยากจนให้ซื้อหวยครับ อยากรวยซื้อจอบ ครับคนที่ได้ตังคือแอด
ครับ
YouTube นะครับปู่เทพโดนด่า ครับ
ครับ อืมอืม
<laughs> ไม่ว่ากันสำหรับพี่น้อง FC ปู่เทพไม่มีใครด่าหรอก
ครับ
แต่ปู่เทพก็พูดไป นะครับพูดเผื่อเป็นการหยอก FC ก็แล้วกัน
อืม
ฉะนั้นงวดประจำวันที่1 เมษายน 2567 28 เม็ดเดียว
28
ค่ะ
ครับ
เม็ดเดียว
28
ฟันธงฟันธง
สามตัว
เม็ดเดียวเลย
28ด้วยค่ะสามตัว
ครับ3โตก็028
ค่ะ 028
028 นะครับผม
แมน
FC พิมพ์ไว้เลยนะครับผม
ครับ
ยังไงแอดทั้งหลายว่าจะเป็นคนทีวีบ่าวศักดิ์เพชรพลวยก็ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ
FC พิมพ์นะครับผม ขอคนละไลค์
ค่ะ
ครับ
คนละแชร์นะครับ FC ทุกท่านนะครับ
เพราะว่าปู่เทพจะ วันนี้ไม่ได้ขึ้นหน้าจอให้พี่น้องดูตามกระดาษ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาไว้ หวนกลับมาทำคลิปใหม่ ใกล้ๆวัน
ค่ะ
มาย้ำตัวเลขเผื่อพี่น้องอาจจะลืมปู่เทพ
อืม
หากแม้นวางแผนแล้วก็ วางแผงเนาะ
ครับ
จัดไป
จัดไปเลยนะครับ
ไปเลยนะ
ครับ
อ่ะอย่าลืมพิมพ์มานะครับเดี๋ยวจะลืม
ครับ 2
028 แล้วก็
2 8 นะครับผมพิมพ์เลยนะครับผม
28 นะครับพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ FC พิมพ์ขึ้นมาเลยพิมพ์ตัวนี้แล้วตามด้วยสาธุเนาะ
FC พิมพ์เลย
ครับ
28
028 แล้วก็ 28 ตามด้วยสาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้
28 ขอให้รวยขอให้รวย
รวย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 ทุกคนเด้อใครแชร์คลิปนี้ก็ขอให้รวยทุกคนนะครับ
ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ FC ทุกท่าน ครับผม อย่าลืม
ใครตามปู่เทพก็ขอให้หมดหนี้หมดสิน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
อืม
มี FC ถามว่า
ครับ
อยากได้ต่างประเทศ
ต่างประเทศ <coughs> พอมีต่างประเทศไหมครับ
ไม่ วันนี้วันจันทร์เนาะหวยลาว
วันนี้วันจันทร์บ่หวยลาวบ่
ค่ะวันจันทร์
ครับผม
ก็เอาตัวนี้ไปเลยก็แล้วแต่กัน
ค่ะ
อืม
28 ไปเลยนะครับ
คือ 28นี้ได้ทั้งต่างประเทศแล้วก็ไทย
ครับเอาตัวนี้ไปเลยเฉพาะวันนี้
ครับ
ครับผม
อ่ะ28เลยนะครับคุณผู้ชมเด้อ พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วจ้าอ่ะทุกคนพิมพ์มาพิมพ์มาใครพิมพ์ใครแชร์ก็รวยทุกคนเด้อ
รวยๆนะ
ครับ
รวยๆรวยๆเหรอ
<laughs> รวยรวยรวย
ขอบคุณที่ให้กำลังใจปู่เทพอยู่ตลอด
ครับผม FC ว่าไม่เป็นไรครับผมปู่สู้ๆครับสู้ๆ
ค่ะ
สู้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 อ่ะ
สาธุสาธุครับผมทุกอย่างมีผิดพลาดได้เนาะปู่เนาะ
ครับยัง
เลขไม่เขาไม่หลุดค่ะเลขไม่เขาไม่หลุด
ไงก็ฝากเม็ดเดียว
ครับผม
ครับ
สนับสนุนรัฐบาล
ค่ะ
ครับในเมื่อรัฐบาลออกมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ครับไม่ให้ปู่เทพใบ้หวยก็ไม่ได้เพราะคนจนยังมีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผม
นะครับใบ้ไป นะครับ
ครับ
ใบ้ไป นะครับบางครั้งอาจจะผิดใจเจ้านาย นะครับก็อย่าว่าปู่เทพก็แล้วกันเด้อ
ครับ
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 นะครับอย่าว่าปู่เทพเราสนับสนุนให้พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย
ผม
เล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนให้เล่น
ครับ
หวยใต้ดินครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่ะสาธุสาธุเนาะ
ครับผม
แค่นี้นะครับคุณผู้ชมนะ เอาอวยพรอวยพรอวยพรปู่
ครับ
อวยพรให้ลูกศิษย์เนี่ยครับ
ยังไงก็ ฝากคำว่า งวดวันที่ 1 เมษายนนี้
อืม
ขอให้พี่น้องมีเงินเที่ยว ในวันสงกรานต์นะครับ
ครับผม
ครับ
หากแม้นบุญบารมีท้าววิรูปักษ์ หรือบุญบารมีปู่ฤาษี นะครับปู่เทพตัวเป็นคนหัวเป็นนาคที่อยู่ตรงนี้ ก็ขอให้28ออกเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ในวันที่1ขอให้ทุกท่านจงตามปู่เทพอย่าหนีปู่เทพนะครับ
ครับไทย
ครับผม
สาธุครับ
ครับสาธ
สาธุสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมเอาพิมพ์สาธุกันเข้ามาแล้วครับ
ุสาธุ
แล้วก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ